สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาดูคันนี้ครับเป็นทีเด็ด Changyes ครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยกระแสในโซเชียลครับกำลังรุนแรงแล้วก็ดังมากๆนะครับเพราะว่าเป็น Changyes ที่แต่งออกมาแบบดุมากๆนะครับเราอยู่กันกับอู่ที่ modify คันนี้ครับคืออู่ Changyes นะครับ Changyes Garage นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้เนี่ยคือแค่ดูภายนอกเราก็เห็นถึงความดุดันของเขาแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งภายในนะครับแล้วก็ part ต่างๆต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของอู่กันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงนะครับแล้วก็แต่ละจุดแต่ละจุดทำอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้เจ้าของอู่อยู่กับเราแล้วครับนี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ่าผมลงครับเจ้าของอู่ Changyes Garage ครับผม
นะครับ Changyes Garage
ครับผม
Changyes นี่ก็คือมาจากช้างเหยียบ
ก็ช้างเหยียบนี่แหละครับแล้วก็เย็ดก็แปลว่าใช่นี่แหละก็ใช่เลยช้างแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเรียก
อ่าเออ ต้องเรียกดีๆเรียกให้ถูก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออแต่มันก็จะแบบน่าจะจำง่ายนะสำหรับใครที่อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วนะครับคันนี้นี่คอนเซปต์เป็นยังไงพี่
ใช่ครับใช่ครับ เดิมทีเลยเนี่ยเจ้าของรถก็เขาบอกว่า
ครับ
เขาเอารถมาแค่ทำสีปะผุ
ครับ
ไม่ได้มีโปรเจกต์ถึงขั้นนี้ครับพอมาถึงปุ๊บเจ้าของก็เฮ้ยผมอยากวางเครื่องดีเซลในการใช้งาน อ่าพอโอเคผมก็เลยวางเครื่องดีเซลแล้วก็จัดดีเซลให้
อ๋อ ครับ
แต่พอดูไปดูมาเจ้าของบอกเฮ้ยผมอยากได้แบบเนี้ยแกเอาแบบแบบจากเมืองนอกให้ดูเลยว่าประมาณนี้
อ่า อ๋อ
ผมก็เลย
ก็คือมี reference มาให้เราดู
มี reference มาให้เราดูแล้วก็โอเคเราจัดให้คือเราทำตามใจเจ้าของรถเลยเจ้าของอยากได้แบบไหนเราจัดสรรให้เขาหมดครับผม
ครับ ครับ อืมมาทีแรกเป็นยังไงพี่หน้าตามาแบบทีแรกเลย
มาเป็นรถเดิมๆเลย
เดิมๆเลยไม่มี
ใช่เดิมๆใช่ไม่มี
part ไม่มีโป่งอะไรเลย
part ไม่มีโป่งเดิมๆเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ
สนงสนิมอะไรมีมาไหม
ก็มีมาบ้างครับมีผุมาเยอะอยู่พอสมควร
<laughs> ก็ต้องมาเก็บหมดเลย
ใช่ครับเก็บหมดเลย
นะครับแล้วเครื่องเดิมของเขาที่แรกมันเป็นอะไรพี่ที่มา
เครื่องเจ สิบห้า ครับ
อ๋อเป็น เจ สิบห้า
เจ สิบห้า
มันเป็นดีเซลหรือเบนซิน
เป็นเครื่องเบนซินครับเจสิบห้า
อ๋อเป็นเบนซิน
เครื่องคาบิลครับเครื่องคาบิล
อ๋อก็เลยมาเปลี่ยนนะครับอันนี้มาถึงปุ๊บ
ใช่ครับ ครับ
ทำตรงไหนก่อนพี่
ก็อย่างแรกที่มาถึงก็เปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องเลย
เปลี่ยนเครื่องเลย
อ่าแล้วก็
ตอนแรกคุยกันว่าทำสีแต่พอมาถึงปุ๊บเจ้าของบอกผมอยากได้ดีเซลก็เปลี่ยนเครื่องผมก็เลยไป
อ๋อลงเครื่องก่อน
วางเครื่องเป็น td ยี่สิบเจ็ด
td ยี่สิบเจ็ด td ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
นี่เป็นเครื่องของ
เครื่องของนิสสันใน Big M ครับ
Big M อ๋อก็คือเป็นเครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมา
ใช่ อ่าเครื่องจะเป็นรุ่นใหม่ครับเป็นเครื่องดีเซลรุ่นใหม่เป็นปั๊มสายใช่ครับ
นะครับ เป็นปั๊มสาย นะครับ นี่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะเป็นแบบเป็นคาบูใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคาบูแล้วก็เป็นปั๊มเรียงถ้ารุ่นเก่าดีเซลก็จะมีเป็นปั๊มเรียงด้วย
นะครับ อ่า อ๋อนะครับ
อ่า
อ่าแล้วพอหลังจากลงเครื่องเสร็จทำอะไรต่อพี่
ก็พอลงเครื่องเสร็จเราก็ลองวิ่ง
ครับ
คราวนี้เราก็จัดทรงครับ
อ่าจัดทรง
จัดทรงจับโหลดผ่าซุ้ม ผ่าซุ้มขึ้นไปอย่างละสามนิ้ว
คือเราต้องตัดขึ้นมาใช่ไหมพี่
ผ่าซุ้มแก้มครับผ่าแก้มขึ้นไป
อ่า
ผ่าแก้มขึ้นมาสามนิ้วเพื่อจะจับรถโหลดลงเพราะว่าเจ้าของคอนเซปต์มาว่าอยากได้ล้อสิบหก
ครับ อ๋ออันนี้คือเป็นล้อสิบหกนิ้ว
ใช่ล้อสิบหกนิ้วครับกว้างสิบครับล้อสร้างไม่ใช่ล้อผ่าครับอันนี้ล้อระฆังคว่ำ
สิบหกกว้างสิบ อ๋อ
สิบนิ้วแล้วก็ผ่าซุ้มซุ้มโป่ง
ครับ
ซุ้มเนี่ยขึ้นมาอย่างละสามนิ้ว
อ่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ตัดซุ้มให้สูงขึ้นมาเนี่ย
ใช่ฮะ
รถมันก็จะลงได้เตี้ยไม่สุด
ถูกต้องครับเจ้าของคอนเซปต์คืออยากเตี้ยสุดเลย
อ่านะครับ ครับ
แต่คือซึ่งซึ่งตอนแรกรถอะเตี้ยกว่านี้นะ
เขาเตี้ยกว่านี้อีก
เตี้ยกว่านี้ครับลงลงไปอีกอย่างละนิ้วอะลงจากเนี้ยแต่คือมันใช้งานลำบากมาก
ครับ อ่า
ก็เลยบอกเจ้าของเขาว่าเอาขึ้นหน่อยดีกว่าเพื่อเราจะได้วิ่งบนท้องถนน
ครับ อืม
ได้ง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นระบบถุงลม
ครับอ๋อแสดงว่าผมนึกออกแล้วรู้แล้วทำไมโป่งเย็บเขาทำมาทำไมเขาทำมาเพื่อมาปิดไอ้ตรงที่ต้องตัดซุ้มกันใช่ไหมเนี่ยเอาจริง
หนึ่งส่วนครับสองก็คือคอนเซปต์คือเขาเจ้าของก็อยากได้โป่งใหญ่ๆ
ๆอ่า
มันก็เลยพอทำปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือเพลาท้ายเนี่ยเปลี่ยนมา
ครับ
ใส่เป็นของทูเปอร์ซึ่งทูเปอร์เนี่ยเพลาท้ายมันยาวยาวกว่าของ
อ๋อ ยาวมาก
Changyes ล้อเนี่ยมันล้นออกมาอยู่แล้วประมาณนี้
ครับ โอ้โห
เราก็เลยทำโป่งขึ้นมารับล้อพอรับปุ๊บข้างหน้าเราก็ต้องดันล้อออกตามเพื่อให้มันสวยงาม
ครับ ครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าดูจริงๆก็คือล้อออกมาเกือบหมดล้อเลยเหมือนกันนะ
ใช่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 แทบหมดเลยครับ
<laughs> ถ้าหมดล้ออ่ะ
เหลือเหลืออยู่ในตัวรถนิดเดียว
เออถ้าไม่มีโป่งนี่คือแบบโหยื่นแบบขับยากเลยแหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าโป่งก็มาช่วยคุมด้วย
ใช่พอพอคอนเซ็ปต์เข้ามาปุ๊บผมก็ไปคุยกับพี่พลเลโท
นะครับ ครับ
เรื่องโป่งว่า เออเนี่ยเจ้าของรถเขาอยากได้แบบนี้นะพี่ทรงนี้แต่ให้พี่ดีไซน์หน่อยว่า
อ่า ครับ
เราเอาเป็นของตัวเราเองเราไม่เอาก๊อปเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าก็เอาง่ายๆเราเรามี
อ่า
reference มาแต่เราบอกว่าเราอยากให้เป็นแนวเรา
ใช่ แนวเราใช่
นะครับ
ให้พี่ให้พี่พลเขา ดีไซน์เอาเลยว่าเขาอยากได้แบบไหนก็คือมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อืม อืม
ก็มีลิ้นหน้าเดี๋ยว อ่า underboard หลังกำลังจะตามมา
อ๋อเดี๋ยวจะมีอีกมี underboard ด้านหลังก็คือไอ้ตรงที่เป็นข้างล่างเป็นคล้ายๆ diffuser ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมี underboard ด้านหลัง ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่เป็น underboard หลัง
อ่า
ทั้งชุดเลยครับ
นะครับให้คอยติดตาม
น่าจะมาถึงน่าจะมาถึงสองสามวันเนี่ยมาถึง
นะครับเดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครแบบอยากที่จะเห็นตัวเต็มอีกทีนึงเนี่ยสามารถเข้ามาดูใน Facebook พี่เขาได้ Facebook ชื่ออะไรนะพี่
ใช่ครับ ธนพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์นะครับ
ธนพัฒน์ คุณสังขหะครับ
นี่ก็คอยติดตามดูได้ว่า อนาคตคันนี้จะขยับไปยังไงหรือจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาอีกนะครับ
ใช่ ใช่ก็คันนี้น่าจะจบแค่ underboard หลังก็จบแล้วก็ส่งรถลงให้ลูกค้า
อ๋อสำหรับทรงด้านนอก
ใช่ครับ
นะครับลูกค้านี่เป็นคนที่ไหนพี่
คนกระบี่ครับคนกระบี่ใช่
อ๋อมาจากภาคใต้นะครับ
เจ้าเจ้าของเป็นคนขับส่งน้ำแข็ง
นี่ นี่แล้วอย่างไอ้ตัวปีกด้านหลังนี่เราก็เป็นคนออกแบบป่ะพี่
ครับผม อ่าเรามีแบบไปให้โดยที่เราว่าต้องการประมาณนี้
อ๋อ พี่พลทำเหมือนกัน
อ่าพี่พลทำ
นะครับ
ชุดชุด body เนี่ยชุด body โป่งกับชุดนี้คือพี่พลทำหมดเลยแต่อันนี้คือเราออกคอนเซ็ปต์ว่าเราเราทำกึ่งไปให้แกว่าเราอยากได้แบบนี้นะพี่เอาประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อ่า มันจะดูเหมือนแบบพวกรถที่แบบมันสามารถปรับได้อะ
ใช่ ใช่ตัวนี้จริงๆมันก็ปรับได้นะครับ
<laughs> อ๋อปรับได้ด้วยใช่ไหมพี่
สามารถปรับขึ้นปรับลงได้
อ๋อเออเข้าท่าเข้าท่า
เพราะว่าตรงนี้ผมทำเป็น strut ไว้
ครับอ๋อ
strut สามารถบิดบิดจะเอาขึ้นเท่าไหร่บิดได้เลย
ขยับได้ นะครับนี่ให้ดูทรงคือแบบทรงสวยมาก
ครับ
สำหรับที่พี่พลก็จะมีเป็นพวก part โป่ง
โป่ง part ครับ part รอบคันใช่
อันนี้ด้วยใช่ไหมพี่ลิ้นนี่ด้วย
ใช่หมดครับ underboard ข้าง
อ่า
ลิ้นหน้าแต่กันกันกันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นทางอู่ของพี่ตีขึ้นสร้างขึ้นมา
ครับ กันชนคือตรงไหนของพี่
คือตัวนี้ครับ
อ๋ออันนี้คือเราตีขึ้นมา
ชุดเนี้ย ชุดนี้คือเราสร้างขึ้นมาใหม่ทางอู่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็ของพี่พลจะเป็นชุดนี้ชุดลิ้นล่าง
ครับ อ๋อนี่เลยใช่ไหมพี่ อื
เป็นอันเบาะอันเป็นลิ้นล่างด้านหน้าเป็นของทางงานของทางพี่พลครับ
ม นะครับ มันโหดมากยิ่งดูด้านหน้ายิ่งโหดมากๆเออแล้วมันแบบมีเห็นอินเตอร์ด้วย
ครับผม
หม้อนงหม้อน้ำนี่คือแบบอุ้ยหม้อน้ำใหญ่มากเลยพี่
หม้อน้ำหม้อน้ำเป็นปีเนียมครับ
อ๋อเป็นปีเนียมแต่แต่ลูกเบิ่มเลย
ปีเนียมพัดลมสองตัว
นะครับ
<laughs> ครับ
นี่ ภายในก็เก็บใหม่หมดแล้วเหมือนกันอ่าเดี๋ยวไปดูภายในกัน
เก็บไม่หมดเลยครับเก็บไม่หมด
นะ
ดูภายในครับ
โอ้โห นี่ดูเบาะกันเลย เบาะแบบนี้นี่เป็นงานสร้างป่ะพี่
บอกเป็นงานสร้างบ้านเราครับ
อืม
อันนี้ทางเจ้าของรถเขาทำส่งมาให้
ครับ
ครับผม
เราจะเคยเห็นแบบ แบบนี้กับพวกรถต่างประเทศเยอะค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่เป็นทรงแบบว่าเป็นซิ่งแต่แนวเป็นบนทรงเรโทรหัวตัดอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ครับเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบเหมือน bucket seat เหมือนลังแข็ง
ใช่ เพราะตอนแรกผมเสนอเขาว่าใส่โฟกี้ไหมแต่โฟกี้อันหนึ่งมันมันสูงครับหัวมันสูงมันติดหลังคา
อ่า สูงมากใช่
มันจะสูง
มันน่าจะมานี่เลยเนาะ
ใช่มันจะมานี่แล้วก็ความรู้สึกคือ
มันต้องขยับมาอีกด้วยเพราะติด
ใช่แล้วมัน
roll bar
ใช่แล้วมันจะอารมณ์แบบว่ามันจะไม่เรโทรมันจะเป็นแนวใหม่ๆไปแล้ว
อืมครับ
เขาก็เลยก็เลยให้เขาดูว่าเป็นประมาณนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วก็มี roll bar หมดเลย roll bar นี่มาตีที่เราปะ
ตีที่เราครับ
อ๋อ
roll bar full ทั้งคันครับถึงดามมาถึงหลัง
นี่โอ้มีเห็นเห็นว่าทะลุมาข้างหลังเลยอันนี้เป็นอะคริลิกเหรอพี่
ครับจะมี อะคริลิกครับผม
ครับ
ก็คือคอนเซปต์เขาเขาได้จากแบบเมืองนอกมาเจ้าของรถคือเขาอยากได้อารมณ์ว่ามีบาร์หลังมา
ครับ อ๋อ
เราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับด้านหลังดีนะเลย
<laughs>
สุดท้ายก็พอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็เอออะคริลิกแล้วกัน
เนาะเพราะไม่งั้นถ้าเป็นกระจกมันเจาะรูไม่ได้ด้วยนะครับก็จะมีโครงด้านหลังและอันนี้ถังน้ำมันใช่ไหมพี่
เจาะรูใส่ เจาะไม่ได้ครับ ถังน้ำมันครับ
ที่แรกถังน้ำมันของมันอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่ตรงนี้ครับของเดิมเขามีถังมาแล้วใบเนี้ย
อ๋อมีมาอยู่แล้ว
อ่าเราก็มาเดินระบบปั๊มติ๊ก regulate ใหม่
ครับ อ๋อ
แค่นี้
ฝ้าหายชัดวัดได้ต้องคู่นี้ แตงโมลำไยจุฬาเฮิร์บดีจริงลองเลย
ข้างๆอันนู้นคือแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแผงแอร์ครับ
อ๋อแผงแอร์
พัดลมแอร์
เพราะว่าหม้อน้ำเขาอยู่ด้านหน้าอันนี้
ใช่ อันนี้เย็นนะแอร์หนาวเลยนะ
<laughs> โหพอแผงขนาดนี้นะอันนี้คือต้องสร้างใหม่ของมันเองมันของเดิมมีไหม
ใช่ครับ ของเดิมไม่มีมาครับ
รุ่นนี้ของเดิมจะไม่มีแอร์ใช่ไหมพี่
ไม่มีแอร์เดิมๆ standard โรงงานไม่มีแอร์ครับ
ครับอ๋อก็ต้องมาสร้างใหม่แล้วอย่าง roll bar นี่มันไปค้ำกันตรงไหนพี่
ครับผมใช่ อันนี้อยู่กับคัสซีครับ
อ๋อชับค้ำชัดซีเลย
คัสซีเลยดึงกับคัสซีเลย
โหอันนี้ก็คือนอกจากสวยงามแล้วก็คือแข็งแรงด้วยจริงๆนะครับแล้วก็แผงประตูนี้ก็คือขึ้นใหม่
ใช้ได้จริงใช่ครับใช้ได้จริงครับ ใช่ครับในนี้ก็จะมี roll bar ชุดหนึ่งวิ่งข้างใน
ครับ
วิ่งข้างหลังอันนี้ก็สองเส้นสามเส้นนะครับข้างหลังเนี่ย ก็คือเราใช้
อืม อ๋อก็คือ
เน้นแข็งแรงนะครับ
roll bar นี่คือค้ำนี่เลยพาดนี่เลย
ใช่มี มีมีค้ำหน้าเนี้ยทั้งเส้นเลยแล้วก็ค้ำบนแล้วก็ตรงนี้ก็มีหนึ่งสองแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้
โอ้โห ครับ อ๋อครับ
สามจุด
นี่และอย่างไอ้ส่วนคอนโซลนี่คือสร้างใหม่
ใช่ครับคอนโซลสร้างใหม่ครับเป็นอลูมิเนียม
อืม โห ต้องบอกเลยว่าคอนโซลนี่ดูแบบ ดูดิบดูเป็นอเมริกามาก
ครับผม
นะครับ
คือเดิมทีคอนเซปต์ของเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้คอนโซลเขาอยากได้โล่งๆซึ่งผมมองว่าถ้าโล่งเนี่ยมัน มันโล่งไปอ่ะมันมันมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
ซึ่งมันจะไม่มีความสวยงามของหน้าปัดหรืออะไรเงี้ยครับผมก็เลยแนะนำเขาว่าเออใส่เป็นใส่เป็นอลูมิเนียมไหม
อืมอ๋อ ครับ
ก็เราก็สร้างให้เขา
ทีแรกของเดิมมันมีคอนโซลมาไหมอันนี้
มีครับเป็นคอนโซลเดิมๆ
แต่เราเอาออก
ใช่เจ้าของเขาเขาอยากได้เป็นแนวซิ่งเลย
ครับ อืม
อ่า
เออ อันนี้ซิ่งจัดแบบจริง ๆ ดูแล้วลักษณะเหมือนรถแข่ง
ใช่ครับอารมณ์รถแข่งเลยครับ
คล้ายๆรถแข่งเลย ครับ อืม
คอนโซลนี่ผมทะเลาะอยู่ประมาณสองวันอะ
กับเจ้าของรถอ่ะ
เฮ้ยทะเลาะกับรถเนี่ยแหละครับ จะใส่ยังไงดี
<laughs>
เพราะว่ามันต้องค่อยๆทำค่อยๆเจียค่อยๆกดเข้าให้ได้รูปด้านหน้าด้วย
ใช่ไหมมันต้องเข้ารูปหมดเลยอ่ะตรงโค้งเว้าด้านหน้าหมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทะเลาะอยู่สองวัน
นี่แล้วเกจวัดก็เป็น Defi
Defi ครับ
นะครับ
เป็นครับ
เป็นเหมือนรถซิ่งปกติเลยแล้วก็มีอันนี้เป็นวัดรอบ
ใช่ใช่ วัดรอบครับ
นะครับ auto gauge
พวงมาลัยพับ
นะเฮ้ยเราไม่ได้เห็น auto gauge มานานแล้วนะ ช่วงนี้เราจะเห็นแต่ Defi กับ auto meter
โอ้หาซื้อยากมาก ผมแม่งเหมือนควันเข็มในมหาสมุทรเลยอ่ะ
<laughs> นี่พวก
เพราะมันต้องเป็นของปั๊มสายด้วย
อ๋อเพราะว่ามันมันมันจะใช้ร่วมกันกับพวกพวกดิจิตอลไม่ได้
ใช่ รุ่นใหม่ไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็แทบจะไม่มีขายแล้ว
ใช่
หายากมาก
นี่พวงมาลัยก็เป็นโมโม่นะครับการยกแล้วก็คอพับของ Workbell
ครับผม คอพับ ใช่ครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานแปลงงานสร้างกันด้านใน
เนาะ ครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ดีกว่าที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นเครื่องยนต์ ที ดี
ที ดี ยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ด นะครับ
เทอร์โบ
นี่ซึ่งท่อออกด้านบนเลยนะ นะครับ ไอ้ที่ท่อออกด้านบนนี่ก็เพราะมันไปออกที่อื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
เดิมทีตอนแรกตอนวางเครื่องเสร็จเนี่ยครับก็คือเราเดินท่อไปหน้าเพลาเรียบร้อยแล้วเดินวิ่งได้เลย
ครับ อ่า ครับ
คือผมก็แนะนำเขาด้วยว่าพี่ไหนๆเราทำขนาดเนี้ย
ครับ
ทำให้แม่งหลุดไปเลยดีกว่าหลุดจากความลุกที่เป็นช้างเหยียบไปเลย
อ่า ครับ
ท่อก็เลยจัดขึ้นฝากระโปรงเลย
อืมเอาเอาจริงๆ อันนี้สมมุติถ้าเราจะลงไปหน้าเพลาก็ทำได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อ ผมเห็นมันตันๆนึกว่าไม่มีทางไปแล้ว
อ๋อมีครับมีทางไปเดิมทีก็มีลงไปหน้าเพลาเนี่ยแหละครับ
เออ ครับ อืม
แล้วก็เจ้าของรถบอกว่า ขึ้นฝากระโปรงเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้ผมจัดให้
ครับ อืม
คือว่าง่ายคอนเซ็ปต์ผมลูกค้าอยากได้อะไรผมจัดให้หมด
อ่า ตามใจลูกค้าเลยเพราะจริงๆเราเราเขาเรียกอะไร
ตามใจครับ
มันคือรถงาน custom อยู่แล้ว
ใช่ครับรถงาน custom
custom มันก็ต้องแบบว่าอะไรที่มันไม่เหมือนใคร แปลกใหม่
ใช่ครับ
คิดใหม่
ใช่ครับ
ไอเดียใหม่
ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเป็นเครื่องตัวนี้พี่
คือตอนแรกผมแนะนำเขาอยู่สามตัว
ครับ
คือบี ดี ยี่สิบห้า
ครับ
คิว ดี สามสิบสอง
ครับ
ที ดี ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
แต่ด้วยราคาที่อย่างตัวนี้ผมได้มาในราคาที่ไม่แพง
อ๋อ
อ่าแล้วมีอินวอย
ครับ ก็คือถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งใช่บี ดี ยี่สิบห้าเนี่ยมันหาอินวอยไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เลขก็หาลำบากครับเพราะเป็นเครื่องยกลงบ้านเรา
อ่า
ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้แล้วก็หนึ่งแรงอัดดีกว่าพวก
ครับ
บี ดี ยี่สิบห้า
อืม
เพราะหัวลูกสูบเขาจะเป็นหัวตัน
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นพวก บี ดี ยี่สิบห้าเนี่ยหัวจะเป็นหัวเว้าหัวหลุม
อ่า
ลูกเหมือนพวกพวกพวกอีซูพวกอะไรเงี้ยพวกพวกดีแม็กอะครับ
ครับ อ๋อ
อารมณ์นั้นแต่พวกนี้คือแรงอัดเขาจะดีกว่าทำทำแรงอัดได้ดีกว่า
ครับ ก็คือได้กำลังได้ที่มากกว่า
กำลังดีกว่าใช่ครับ
นะครับ แล้วอันนี้ตัวเครื่องยนต์อะลูกก้านข้ออะไรด้านในเราได้ modify อะไรไหมพี่ หรือว่า overhaul
ก็มีทำมีทำไปครับ
ทำซิ่งเหรอพี่
ก็ไม่ไม่ได้ทำเยอะทำให้อึดมากกว่า
อ๋อก็ทำให้อึดด้านใน
ครับผม แล้วก็แต่อันนี้ก็คือจะมีปั๊มมีหัวฉีด
ครับ อ่า
หัวฉีดแต่งแล้วปั๊ม
ครับ
แล้วก็จะมีเปิดเครื่องมาก็คือดูพวกลูกก้านข้อเนี่ยแหละครับ
ครับ อย่างนี้เครื่องพี่ทำเองปะ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ ทำเองครับ
โอ้ทำเองคือภายในเครื่องก็ทำเองโอ้โห
ผ่าทำเองหมดเลยครับ แต่คือบางอย่างเราก็ส่งลงกลึงอะไรเงี้ยแต่เรา
ครับ
ให้คอนเซปต์ทำเรารื้อทำเองหมดประกอบเองหมดเครื่อง
อืม โหแสดงว่าของพี่นี่ก็คือทำตรงจุดนี้มานานมากแล้ว
จริงๆอ่ะอู่ผมเปิดได้ประมาณสองปี
สองปี
ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยในการทำอู่ของผมคือผมไม่ได้ทำเพื่อจะไปทำรถให้ใครเลยนะ
ครับ
ตั้งใจจะทำรถตัวเอง
อ๋อ
เพราะเราชอบชอบรถพวกนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ชอบแต่งซิ่งทำนู่นทำนี่อ่ะ
ครับ ฮะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปแต่พอื
อ ม
เราทำรถเราปุ๊บ คนก็แบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ทำอู่เลย
ครับอ๋อ
นะผมจะเอารถพี่ให้พี่ทำด้วยอะไรเงี้ยเราก็อ่ะงั้นก็ลองดู
ครับ อ๋อก็เลยมาเป็นอู่
ลองทำดู ใช่ครับ
นะครับ แสดงว่าพี่ก็มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อยู่แล้วด้วยมีความรู้เรื่อง
ก็
part เรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
พอพอมีบ้างครับพอมีบ้าง
นะครับ อันนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า
เอฟ ห้า ครับผม
นะครับมีวิดกง wastegate แยกหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่หม้อน้ำก็อย่างที่บอกก็เป็นหม้อน้ำปีเนียม
หม้อน้ำปีเนียมใช่ครับผม
มันต้องลูกใหญ่เพราะว่าดีเซลสมัยก่อนต้องระบายความร้อนพอสมควรใช่ไหมพี่
เอาจริงๆถามผมว่า หม้อน้ำตัวนี้ผมว่าเล็กเล็กกว่าพวกดีแม็กนะสั่งสเปคโดยที่ว่าต้องบาง
อ๋อ
เพราะหนึ่งเครื่องด้วยความฟิตของเครื่องเนี่ยครับแทบ แทบที่จะชนหม้อน้ำแล้ว
นี่ ให้ดูเอ้ยบางจริงว่ะ
บางครับไม่หนา
<laughs> บางบางจริง
แต่แต่มันระบายความร้อนเหลือเฟือเลยใช่ครับ
เออ ครับ ที่เราเห็นมันใหญ่จากด้านหน้าเพราะว่ามันกว้างเพราะมันบางมันเลยกว้าง
มันกว้างใช่
นะครับ
อันนี้คืออาศัยคือบางแต่กว้าง
นะครับอืม
เพราะว่าถ้าทำหนาปุ๊บมันติดติดหัวนี่ไง
ครับ
ติดหัวหัวหัวมูเล่ครับ
อืม คือมันลงตัวมากเลยยิ่งถ้าเกิดว่าดูแบบพอเห็น
มันแมท
ภาพอย่างเงี้ย
ใช่มันดูเต็ม
มันแมทมากมันเต็มพอดีแล้วก็แบบ องศาของการวางท่ออินเตอร์อะไรพวกนี้คือแบบสวยงามท่ออินเตอร์ที่ทำที่ไหนพี่
ทำที่อู่เพื่อนครับร้านเพื่อนเขารับเดินอินเตอร์แล้วก็ท่อทั้งหมด
อืม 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 ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยที่แบบว่ากำลังดูอยู่แล้วก็มี Changyes หรือว่ามีรถรุ่นแบบเรโทรอะไรแบบนี้ก็คงอยากที่จะทำ
เลโทใช่ครับ ครับผม
นะครับอย่างของพี่เนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่เอารถเข้ามาทำพี่อยู่แถวๆไหนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่
ครับผม ผมอยู่ตลิ่งชันครับ
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันกรุงเทพแถวสายใต้ใหม่
สายใต้ใหม่
ใกล้ๆกับสายใต้ใหม่เลยครับผม
อ่า ของพี่มีทำอะไรบ้างทำสี
ครบวงจรในที่เดียวครับ
อ๋อคือเอาง่ายๆ
จบได้ในที่เดียวใช่ครับ
จบหมด อ่า อย่างสมมุติถ้าจะมาพวก part พวกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มาหาที่พี่แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปหาที่ทำเอง
ใช่ เราส่งต่อให้แต่คือเรื่องอย่างเรื่องราคาการทำ
นะครับ
part เนี่ย
ครับ
เราให้คุยดีกว่าลูกค้าเลยเราไม่คุย
อ่ะดิวตรงไปเลยแต่เราแค่เป็นทางผ่านให้เฉย
ใช่ เราทางผ่านเราออกคอนเซปต์ให้
ครับ
ก็ประมาณนี้นะส่วนราคาคุณคุยกันเลย
อ่าหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าทำเป็นอีก step หนึ่งที่ไม่มี part ก็คือจบที่พี่ได้เลยเด็
อืมก็จบที่ผมได้เลย
อ่านะครับโอเคสำหรับใครที่จะเข้ามาติดตามพี่นะครับก็สามารถติดตามได้ที่
ครับผม
Facebook พี่ขออีกทีพี่ Facebook ครับ
ใช่ครับ อ่าชื่อธนพัฒน์ครับคุณสังฆะ
ธนพัฒน์บุญสังคหะ
ใช่ครับกุลสังฆะครับ
บุญสังคหะนะครับ
ครับผมแล้วก็มีเพจเพจอู่เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเนี่ยครับ Changyes Garage เลย
Changyes Garage นะครับ
ครับผม
เวลามาก็ไม่ยากเพราะจริงๆอ่ะพอพิมพ์ Changyes Garage ก็จะขึ้นเป็น
ครับ
location มาเลย
ใช่ครับที่ Google Map ขึ้นขึ้นเลยครับขึ้นที่อู่เลย
นะครับ นี่แล้วเดี๋ยวมีคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้วย
ครับผม ครับ
นะครับก่อนไปเดี๋ยวผมขอให้พี่สตาร์ทฟังเสียงรถคันนี้หน่อยดีกว่า
ได้ งั้นเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงดีกว่า
ได้ นี่นะครับก็พอหอมปากหอมคอนะก็คันนี้จริงๆแล้วคือเป็น step ที่ใช้งานได้จริงๆ
ใช่ครับ
ปกตินะครับ
สามารถขับได้ใช้งานได้
แล้วก็เครื่องแรงด้วย <laughs> เอาจริงๆเพราะโบ เอฟ ห้าสิบห้า ด้วยอันนี้ boost อยู่เท่าไหร่นะพี่
ครับผม boost อยู่ประมาณสามสิบครับสามสิบปอนด์
สามสิบปอนด์นะครับโอเคสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับไปรอชมรถของพี่เขาอีกคันหนึ่งโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราลาไป